คือประโยคความรวม ประโยคความรวมนะคะก็คือการนำประโยคความเดียวเนี่ยสองประโยคมารวมกัน โดยมีคำสันธานเป็นตัวเชื่อมนะคะจำไว้ว่าเดียวบวกเดียวเท่ากับรวมนะคะ โครงสร้างนะคะก็คือเดียวหนึ่งบวกเชื่อมสันธานบวกเดียวสองเท่ากับรวมนะคะอ่ะประโยคความรวมเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสี่ชนิดนะคะ แยกตามชนิดสันธานเชื่อมประโยคเลยก็คือหนึ่งความรวมที่มีเนื้อหาคล้อยตาม สอง ความรวมที่มีเนื้อหาขัดแย้งกัน สาม ความรวมที่มีเนื้อหาเป็นเหตุเป็นผลกัน และก็สี่ ความรวมที่มีเนื้อหาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะประโยคความรวมนะคะที่มีเนื้อหาคล้อยตามกันเนี่ยเรามักจะใช้สันธานที่เชื่อมคำเนี่ยมีคำว่าและกับพอจุดจุดจุดก็แล้วก็ทั้งจุดจุดจุดและแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะเช่นนะคะประโยคที่บอกว่าแป้งและดาวไปเที่ยวทะเลเขากับพ่อชอบกินอาหารทะเลพอฝนตกน้ำก็เริ่มท่วมนะคะแม่ล้างจานเสร็จแล้วก็อาบน้ำนอนเขาซื้อทั้งขนมและเครื่องดื่มเป็นจำนวนมากนะคะสองประโยคความรวมที่มีเนื้อหาขัดแย้งกันแน่นอนว่าถ้าขัดแย้งกันทำไมคะมันจะต้องไปอ่ะคนละทิศคนละทางแน่นอนเราไปดูกันดีกว่านะคะก็คือสันธานที่ใช้เชื่อมเนี่ยก็จะมีคำว่าแม้จุดๆๆแต่ถึงแม้ว่าจุดๆๆแต่ก็ทั้งทั้งที่จุดๆๆแต่กว่าจุดๆๆก็นะคะประโยคนะคะเช่นแม้จะใช้เวลานานแต่ผลงานก็ออกมาคุ้มค่าถึงแม้ฝันของฉันจะติดดินแต่ก็พร้อมที่จะโบยบินไปหาเธอนะคะอันนี้ก็ทำนองเป็นเพลงเลยนะคะต่อไปนะคะทั้งทั้งที่เขาหน้าตาดีแต่กลับพูดจาไม่ไพเราะกว่าจะรู้ว่าผิดก็สายเกินไปเสียแล้วนะคะก็คือเป็นประโยคที่ขัดแย้งกันนั่นเองว่ากว่าอย่างประโยคสุดท้ายกว่าเราจะรู้ตัวเนี่ยมันก็สายแล้วนะคะอืมนั่นเอง ก็เหมือนกับเด็กๆนะคะ กว่าเด็กๆจะส่งงานครูก็ไม่รับงานตรวจเสียแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไป สาม ก็คือประโยคความรวมที่มีเนื้อหาเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ สันธานที่ใช้เชื่อมเนี่ย อ่า ก็จะมีคำว่าดังนั้นจุดๆๆจึง เพราะจุดๆๆจึง หรือว่าเพราะแล้วก็จึงนั่นเองนะคะ ดังประโยคที่บอกว่าเขารักษาวาจา ดังนั้นเพื่อนจึงไว้วางใจเขา เพราะเขายิ้มแย้มแจ่มใสจึงเป็นที่รักของทุกคนนะคะ เขามาเพราะต้องการพบฉัน ฝนตกหนักน้ำจึงท่วมบ้านเรือนประชาชน ก็คือเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ ก็คืออย่างที่ครูบอกว่าถ้ามีคำเชื่อมพวกนี้นักเรียนคิดไว้เลยว่ามันคือประโยคความรวมแน่นอน แต่คือมันเป็นรวมแบบเป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเองนะคะ ต่อไป สี่ ก็คือประโยคความรวมที่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเราจะต้องจำใจเลือกนะคะ เราจะไม่เลือกไม่ได้นะคะ สันธานที่เราใช้เชื่อมเนี่ยก็จะมีคำว่าไม่จุดๆๆก็หรือมิฉะนั้น ไม่เช่นนั้นนะคะ อย่างประโยคที่บอกว่าไม่เธอก็ฉัน ก็รับผิดชอบงานชิ้นนี้ คุณต้องการรับชาหรือกาแฟ อย่าขับรถเร็วเกินไปมิฉะนั้นจะเกิดอุบัติเหตุได้ เธอต้องตั้งใจทำงานให้ดีก่อน ไม่เช่นนั้นเพื่อนร่วมงานจะไม่ยอมรับเธอ ก็คือจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ